สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jay Amm Jamwow วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาว้าวกันที่เขาหลักจังหวัดพังงา และตอนนี้พวกเรานะคะก็นั่งอยู่ในร้านลมเลค่ะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ เป็นร้านอาหารริมทะเลนะคะที่อาหารอร่อยมาก แนะนำนะคะ แนะนำเลยนะ ใครมาเขาหลักจังหวัดพังงา ต้องมาที่ร้านลมเลค่ะ ทริปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีคนนี้พี่ออนนั่นเอง พี่ออนนะคะ พาพ่อกับแม่นะคะ มาเที่ยวนะ เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะคะ วันที่ 12 สิงหานั่นเอง
ไม่น้อง <laughs> กินรสเมา
ตอนนี้อาหารที่พวกเราสั่งนะคะ ก็ทยอยมาแล้วนะ อันนี้จะเป็นต้มส้มปลากระบอกนะคะ
น้องดิซ่า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกุ้งชุบแป้งทอด อันนี้ก็คือเป็นปลาสามรสนะคะ และอันนี้ว้าวมากตำถาดอร่อย สุดท้ายก็จะเป็นปูนิ่มทอดกรอบค่ะ อร่อยอีกเหมือนกัน
เกลี้ยงไป
นี่ พ่อกับแม่ก็ใส่เสื้อโทนสีเดียวกันนะคะ <laughs> นี่เลย มองไกลๆก็เหมือนจะเป็นเสื้อคู่เลยเนาะ <laughs> แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงห้องกันแล้วนะคะ นี่ห้องพักของเรานะคะ ก็จะอยู่ในโรงแรมบันดารีนะคะ อันนี้คือประตูทางเข้าที่เราเข้ามานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะ นี่ ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำน่ารักมาก นี่เลย มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระจกซูมให้ด้วย นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฝักบัว เป็น rain shower นะคะ แล้วก็นี่ มีตะกร้าผ้าให้ด้วย นี่เลย ก็ห้องน้ำไม่ได้กว้างมากนะคะ อ่ะ ต่อมา ก็จะมีพี่ออนนะคะ แถมมาให้กับห้องนี้ เอาไม่ใช่ <laughs> แถม
เต็มเลย
นี่นะคะ ก็จะเป็นชั้นวางของโต๊ะต่างๆนะคะ นี่เก้าอี้ นั่งเขียนหนังสือนะคะ นี่พี่ออนกำลังรูดผ้าม่านอยู่นะคะ โอ๊ย
อายฝรั่งค่ะไม่ใช่
อายฝรั่งค่ะ พอดีมีฝรั่ง <laughs> ฝรั่งหล่อนะคะ
ฝรั่งโลโลทั้งนั้นเลย
พี่ออนแบบเขินนะคะ เขินฝรั่ง โอ้ยแสงสวยขึ้นเยอะเลยพอปิด นี่นะคะ เราก็จะนอนกัน3คนนะ คืนนี้พี่ออนจะนอนเตียงเล็กนะคะ เตียงเสริม
หักไหมอะเนี่ย
นี่เจกำลังม้วน น้องช้างยิมนาสติกอยู่นะคะ <laughs> เจกำลังฝึกช้างยิมนาสติกอยู่
แม็ก
<laughs> นี่นะคะ
ไม่ปลื้ม
ไม่หักไม่หัก รวมๆนะคะรวมๆ
จางนิ่งเดี๋ยวไหม
ก็จะเป็นแบบนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกให้ด้วยนะคะ เหมือนเป็นโต๊ะเครื่องแป้งอะไรแบบนี้นะ นี่
นี่
เลย
มันเป็นไม้
ก็จะตรงนี้จะเป็นลิ้นชักนะคะ
เตะเป็นไม้อะไรเลย
ดึงออกมาได้แบบนี้ ก็ ห้องพักก็น่าอยู่นะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆ ช้างทับนะคะ
ไ
เพื่ออะไรอะ
อ้จะเด่นปืนเกินบทบาท
over acting อีกแล้ว over acting
เกินบทบาทที่เขาเล่น
อ่ะ ห้องเรานะคะ
โอ้มีพูดกันดู
ตรงนี้ก็จะติดสระว่ายน้ำค่ะทุกคน
นี่ ต้องรับ
โอ้โห นี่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  สวยมากมาก นี่นะคะ นี่ตรงนี้จะเป็นสะพานข้ามไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะนี่ ของเราจะเป็น pool access นะคะ สามารถลงสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ ไม่ต้องเดินไกลเนาะ นี่ อันนี้ก็
ต้นตึ้งพังงา
นี่ทุกคนค่ะ งานดีมากเลยทุกคน แอบถ่าย
โซฟาเขา
แอบถ่าย แอบถ่าย นี่นะคะนี่
ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์
ฝรั่งรอนะคะ
ฝรั่งหล่อพี่ออนถูกใจสิ่งนี้นะคะ
ลิขสิทธิ์ครับลิขสิทธิ์
นี่พี่ออนถึงกับนั่งดูเลยนะคะ ทุกคนขาฟ้องท่านผู้ชมนะคะ ว่าพี่ออนแอบมานั่งตรงนี้ เพราะว่า
จะดูฝรั่งค่ะ
จะดูฝรั่งค่ะ
ฝรั่งอะไรอ่ะ
ฝรั่ง
ฝรั่ง
ค่ะ
ฝรั่ง ฝรั่งที่กินได้
ไม่รู้
<laughs> ฝรั่งที่กินได้ใช่ไหม
ฝรั่ง
ฝรั่งนี้กินไม่ได้นะคะ
กินได้ครับกินได้กินได้ครับกินได้
<laughs> วันนี้
กินได้เมียก้อยตุ๊ผัวเลยค่ะ
กินได้ครับฝรั่งเนี่ย
<laughs> ใจเย็นค่ะ
ฝรั่งมังคุดครับ
เราไม่ได้มากันแค่3คนนะคะทุกคน เดี๋ยวแอมจะพาไปดู อุ๊ย นุ่มปะ นุ่มไหม
ดังดังไปเจ็บ
ดังปึกเลยเมื่อกี้อะ
ไม่เอวอะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูอีกห้องนึงนะคะ ซึ่งเหมือนกัน แต่เราจะพาไปดูว่าอีกห้องนึงเนี่ย เป็นห้องของใครค่ะ
แต่ ที่รู้ท่านผู้ชมเลยก่อนนะคะเหงื่อออก
เหงื่อแตกเต็มเลย ก็ห้องเขาเพิ่งเปิดแอร์นะ มันยังไม่เย็น เดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวพี่ออนก็จะแบบ
หนาว
ปิดเถอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องนึงค่ะ นี่นะคะ ทางเดินเราก็จะเดินทางข้างหลังนะคะ กลัวมาก กลัวมาก กลัวมากเลยอ่ะ ตรงนู้นก็คือห้องของเรานะคะ เราก็จะมาตรงนี้นะคะ ตะเก เปิดทางไหนอ่ะ
ล้างเขียนแล้ว
นี่ก็คือห้องแม่นะคะ พ่อก็นอนแล้ว พ่อนอนเที่ยงแล้ว แม่จะลงเล่นน้ำเหรอ
ไม่เมเป็นอะไรเก๊กันนู่นมันอึดอัด
ร้อน
มันอึดอัด
อุ้ยห้องแม่เย็นมากเลย บ่อยไปบอกพี่ออนมานั่งห้องแม่ดีกว่าเย็น
เดี๋ยวห้องนู้นไม่เย็นเนี่ยแอร์ไม่เย็นเนี่ย
ห้องนู้นยังไม่เย็น
มาปะมันนี่ดีก็ลุยไม่ทันทีปะลุยนอนเขาควางต้องกดซ่องเตียงชุดหนึ่ง
แต่พอนอนแต่ว่า ใช่ นี่นะคะ ห้องแม่ แม่กับพ่อนะคะ นี่ แม่พี่ออนถูกใจฝรั่งตรงข้ามมากเลยอะ
เออมันเปิดแต่เมื่อกี้มันนั่งต่างหูแดงเปล็ด
ใช่ไหม
มันใส่ต่างหูด้วยอย่าไปถูกใจมัน
สวยมากแม่วิวตรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าแม่
มีอาบน้ำดิหรือว่าดินมันจะไป
ตรงนี้มันลึกแม่ 1.6 นะ ตรงนู้น ตรงนี้ 1.3 ตรงนู้นตื้น ถ้าพี่ออนจะลงพี่ออนต้องไปลงฝั่งโน้น หรือไม่ก็สระเด็กไปเลย
ไม่จอบตีลึกๆ
ตรงนี้เป็นจุดที่ลึกที่ลึกที่สุด
ฝั่งนู้นไม่หรอ
ห้องของน้องนู้น
ตรงนี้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 
ห้องของน้อง
ตรงนี้น้องก็ยืนไม่ตึงมันอุ้ยต้องจีทำไมตกใจหมดเลยดิ แม่ปิดก่อนนะเดี๋ยวแอร์ไม่เย็น
ตรงนี้เป็นอะไรที่มันลึกที่สุด พี่เออพี่ว่าเบื่อหรอ
ตึงอ่างล้างนัวอ่างล้างนัว
อ่างล้างน้องก็เมื่อ
ลงล้าง
ลงได้แต่ว่ามันต้องไปลงอีกฝั่งหนึ่งเลยตรงนี้ลงไม่ได้
ตรงนั้นตื้น ตรงนั้นตื้น
อะไรรถ
ตอนนั้นน้องมาน้องอยู่ห้องนั้นถึงกับเจ้าอยู่ห้องนี้ ห้องติด
อร่อยเลย
นี่คือบรรยากาศนะคะ ก็คือแม่มาถ่ายรูปให้แม่ดีกว่า
ลงแล้วครับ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 ลงแล้ว ลงแล้ว
ไปเลย
โอ้ยเจ๊ อันลึกไอ้ไม้เจ๊เดี๋ยวเข้า
<laughs> น้องยังไม่ถึงเลยน้องไม่ลังเลแต่ว่าน้องเคยลงเลยอะ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ เนี่ย เดี๋ยวนี้ปะ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวว่าตอนลึก ฮะ เดี๋ยวนี้
เจ็ดรุ่ง175 175ไหม
สวยอ่ะ
155เหมือน155แต่ห้าว
ตรงนี้ เอ็นตรงนี้ไม่ใช่ไร
โดดดูที่บ้านดูเลย
ตรงนี้ เอาลงมาเร็ว
พี่ยอนตกใจ เข้ามาเคาะประตู
นี่นะคะมาโชว์สวีทกันไกลถึงพังงาเลยนะคะทุกคน พ่อกำลังถ่ายรูปให้แม่ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เล่นน้ำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ กำลังจะเดินไปดูอาทิตย์ตกนะคะที่ริมหาดนะ
นางเงือก นางเงือกไปแล้ว อันนี้คือการจัดท่าให้กันอยู่นะคะ <laughs> จัดท่า มา จ้า โคตรเบาเลย กินซ้ำลีกินนุน
แล้วไม่ได้เซเว่นเนี่ยตั้งเลยป่านนี้ก็ได้มาส่ง คือเราไม่เอาเรา
รู้ดีนังนะ
แล้วว่าเอ้คนบอก นี่เลยใช่ไหม
ขาเนี่ยรถเรา ค่ะ ออกไปนั่นไง ไม่รู้
ได้กินข้าวเสร็จเราก็
ครับ
ไม่แต่ว่าถ้าเราสร้างเอฟ
เดินก็ได้แต่ผีมันเป็นลมไหน
คือว่าถ้าเราสร้างเอฟ
นี่คือมื้อค่ำของเรานะคะ เป็นเซตอาหารใต้นะคะ ก็จะมีใบเหลียงผัดไข่ มีหมูฮ้อง น้ำพริกกุ้งเสียบ พร้อมกับผักนะคะ แล้วก็มีผลไม้ด้วย
นี่นะคะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ พวกเราก็ออกมาหาอะไรเข้าไปกินกันนิดหน่อยนะคะ เป็นขนม ใช่ไหมพี่ออน พี่ออนจะมาซื้อขนมไปกินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะ
ได้อะไร
ซื้ออะไร น่าจะเป็นเซเว่นนั่น เซเว่นนะคะ นี่เดี๋ยวเรา ขอ ลงไปซื้อขนมก่อนนะคะ
ระวังที่จอด
ท้ายรถคันนั้นได้ป่ะ
ไม่ได้ครับ
เนี่ยเอาไม่ได้
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
โอ้ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ครับ ต้องพ้นก่อนครับ
นี่เอานี้ไม่ได้ เอาเลยไปก่อนก็ได้
ไม่ได้ครับเลยไม่ได้ครับ รถมาเร็วครับ
โอเค
จอดคอยไม่ได้ครับ
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถกันก่อนนะคะ นี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับจะต้องไปเดินกัน ต้องไปข้างหน้าครับ
โอเค ไม่เป็นไร
ถ้าพ้นนู่นไปเรียบร้อยครับ
เนี่ย นี่เอาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
น่าจะต้องเดินไกลนะครับ
มันไม่มีที่จอดรถนะคะทุกคน
ถ้าไม่ก็คือเราต้องไปยูเทิร์นจากนั้นแล้วก็เราจะมาจากฝั่งนี้แล้วก็เดินข้ามถนนมา จะเอายังไงครับ
เนี่ย ตรงเนี้ยแบบอ่ะ นี่ไม่ใช่ข้างหน้า
รถเครื่อง
หน้าเครื่อง
ไม่เป็นไรแต่รถเครื่องจอดอ่ะ
ตรงนี้
แต่เขาวางเก้าอี้ไว้อะมึง
ไม่รู้อ่ะ จริง
ไม่รู้อ่ะ
อ่า
โอเค เดี๋ยวไปหาที่จอดรถก่อนนะคะ
ได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ไกลมาก จะบอกนะคะว่าคนเยอะมากวันนี้นะ เดี๋ยวในเซเว่นเนี่ย คนแน่นเอียดเลยค่ะ เราก็เลยไม่ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากนะ วันนี้นะคะที่เรามานะ มันก็ตรงกับวันที่เขามีงานวิ่งมาราธอนนั่นเองค่ะ
ใช่
ซึ่งเขาเนี่ยวิ่งกันตอนเย็น
นี่เราก็กำลังเดิน
และตอนที่เรามาเนี่ยก็คือเขาเพิ่งวิ่งกันเสร็จนะคะ
ไป เซเว่นนะคะ
คนก็เลยออกมาหาอะไรดื่ม หาอะไรไป กินกันที่งานอะไรแบบนี้นะคะ คนเยอะมากในเซเว่นคือแบบแน่นอัดแน่นอย่างกับปลากระป๋องเลย แอมก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศในเซเว่นให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าคนแน่นเกินไปนะ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างทางที่เราเดินไปแล้วก็เดินกลับกันดีกว่านะคะ
สวยมาก
ไปดูกันเลยค่ะ
ไหน โชว์โชว์ <laughs> นี่นะคะ ถือไปแล้ว คนละถุง คนละถุง นู่นพี่ออน พี่ออนก็ถุงใหญ่นะคะ เจสองถุงเจ เอาให้ทุกคนดู <laughs> แล้วก็ของแอมก็ เป็นเครปนะคะสองแผ่น น่ากินมากๆเลยค่ะ นี่ ไป กลับบ้าน <laughs> กลับโรงแรม กลับโรงแรมกันค่ะ จอดรถไกลมากเพราะว่าคนเยอะมากนะคะ รถเราจอดไกลมาก
Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน มาดูอาหารเช้าของโรงแรมนี้กันนะคะ แอมเนี่ยเคยมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ซึ่ง มันมีเยอะกว่านี้อ่ะ มันมีก๋วยเตี๋ยว มันมีขนมจีน มันมีแบบเยอะอะ แต่ ตอนนี้นะคะก็มีเป็น breakfast ธรรมดานะคะ เหมือนโรงแรมอื่นๆทั่วๆไปเลย ก็จะมีน้ำผลไม้นะคะ จะมีซีเรียลต่างๆนะคะ แล้วก็
แม่ไปเอาเตื้อมันยังไม่เลย
มีข้าวต้มด้วยนะคะ มีผัดซีอิ๊วนะ แล้วก็มีพวก American breakfast นะคะ มีขนมปังนะ วันนี้นะคะเราก็ เลือกกินเป็นข้าวต้มก่อนนะคะ เป็นอย่างแรกนะ ไข่น่ากินมาก ข้าวต้มกุ้งนะคะ น่ากินมากด้วยนะ อันนี้เป็น <laughs> รอบที่2แล้วนะคะ ก็จะเป็นซีเรียลนะคะ กับนมโอวัลติน โอวัลตินอันนี้อร่อยมากนะ แต่ว่า <laughs> โอ้ ซูมใกล้ไปไหน อันนี้จะเป็นน้ำผลไม้นะคะ ก็จะเป็นน้ำองุ่น แล้วก็น้ำฝรั่งนะคะ ซึ่งอร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ นี่ก่อนกลับนะคะ ก็มาดูบรรยากาศในโรงแรมกันค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่แหลมปะการังค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดู กองปะการังกันนะคะ มีปะการังเยอะมากๆเลยนะคะที่นี่นะ เดี๋ยวแอมจะพาทุกคนไปดูนะคะ ตามไปเลย ดูน้ำทะเลด้วยนะคะแม่ อันนี้เป็นแหลมปะการังนะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยมีปะการังแล้ว อาจจะเป็นเพราะว่าน้ำมันยังเยอะอยู่นะคะ นี่ แม่ระวังนะ แม่ก็ <laughs> ไปนั่งแบบใกล้ทะเลมากนะคะ นี่ แต่มันก็ยังมีเศษๆของปะการังนะคะ ที่แบบว่ามันอยู่สูงๆอะไรแบบนี้เนาะ นี่ แบบนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเศษของปะการังนะคะ แต่จริงๆที่แอมมาครั้งก่อนเนี่ยคือน้ำมันลงนะคะ ลงไปเยอะมากเลย แล้วก็ มันก็จะเห็นปะการัง ตรงแถวๆนี้ค่ะ เยอะมากนี่ ปูมา ยังมีปูอยู่เลย เอามา นี่ค่ะทุกคน อะไรเอ่ย นี่ค่ะทุกคนค่ะ เอ้ยป๊าป๊า <laughs> มันไต่ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือถุงของเรานะ เดี๋ยวเราเอากลับนะคะ โอ้โอ้โอ้ หล่น อันนี้คือปูเสฉวนใช่ไหมคะแม่ อันนี้คือปูเสฉวนนะคะ ที่เขาจะอาศัยอยู่ในเปลือกหอยนี่ น่ารักมากๆเลย อันนี้ยังเป็นๆอยู่นะคะ ยังมีบางตัว ตัวเล็กนั้นก็ยังเดินอยู่นะ ส่วนตัวใหญ่มันน่าจะนอนอยู่นะคะ สวยมาก น่ารักมาก นี่ก็คือธรรมชาตินะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลยนี่ นี่น้ำทะเล แต่ทะเลไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะคะวันนี้ อะไรอ่ะ
มันก็ต้องเลือกเลย
โอ้ นี่ค่ะ เขานอนกอดกัน
สองตัวเออ
อ๋อต้องตัว
สองตัว เขานอนกอดกันเมื่อกี้ นี่ค่ะ นี่ก็คือปูเสฉวนนะคะ นี่ เยอะมาก <laughs> เยอะมาก โอเค เอาไปปล่อยค่ะ ปล่อยนะคะ ไม่ต้องปล่อยในน้ำก็ได้ค่ะ แบบว่าเขานอนอยู่ เจก็ทำการปล่อยปูไปแล้วนะคะ ว้าย
เนี่ยตัว
ตัวใหญ่เห็นแล้วเห็นแล้ว ปูเยอะมากเลยค่ะทุกคน
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เดี๋ยว
อันนี้เป็นดอกไม้
อันนี้เป็นดอกไม้ทะเลนะคะ
มันไม่ได้แข็งเป็นหินนะเนี่ย
สวยมาก
มันไม่ได้แข็งเป็นหิน
อ๋อ มันอ่อนนะคะแล้วก็ มันค่อนข้างที่จะกรอบ แล้วก็มันเบามากๆนะคะอันนี้มันอยู่ที่ ชายหาดนะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือจะเป็นปะการังทั้งหมดเลยนะคะเขาน่าจะเอามาทำสันเพื่อที่จะ กันคลื่นเข้าหาชายฝั่งที่เขาจอดเรือนะคะ นี่นะคะ นี่เลยตรงนี้ไม่ใช่ก้อนหินนะคะจะเป็นปะการังเลยนะคะ นี่แล้วตรงนี้ก็น้ำทะเลนะคะอันนี้ดอกไม้ทะเลสวยมากว้าว อันนี้สวยมากดอกไม้ทะเลค่ะ มันไม่โฟกัสอะ โฟกัสหน่อยเฮ้ย เฮ้ยโฟกัสหน่อยโอเค <laughs> นี่นะคะดอกไม้ทะเล นี่ โอเค ไปค่ะเดี๋ยวเรา ไปที่อื่นกันต่อค่ะ น่าจะกลับแล้วนะคะเพราะว่าจะไปคาเฟ่แล้ว <laughs>
ถนนเส้นนี้นะคะก็จะเป็นเส้นเขาสกตะกั่วป่านั่นเองนะคะ ซึ่งบรรยากาศดีมากๆแล้วก็มีปางช้างเยอะมากๆเลยค่ะ นี่เลยอย่างที่เราจะเห็นต่อไปนะคะก็จะมีน้องช้างเดินอยู่ข้างถนนนะคะนี่เลยกับพี่ควานช้างนะคะก็จะเห็นได้นะ
ตอนนี้เราก็มาแวะคาเฟ่นะคะนี่ บรรยากาศดีมาก แต่น่าจะ ข้างในน่าจะไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ แต่ท้องฟ้าสวยมากเลย คาเฟ่ก็จะเป็น ล็อกๆแบบนี้นะคะนี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะ เปิดเลย สวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะคะ แอมก็คงจะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ